ครับ สวัสดีครับ เว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ เรามาพบกันเช่นเคยนะครับในช่วงบรรยากาศเช้าๆนะครับ สายๆนะครับเรามาดูสวนทุเรียนด้วยกันนะครับ พี่น้องครับ ผมได้ลงคลิปแต่ต้นทุเรียนใหญ่ ทุเรียนให้ผลผลิตผมจะพาไปดูต้นทุเรียนเล็กนะครับที่เพิ่งปลูกว่าเราจะให้ปุ๋ยอย่างไรนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันว่าจะให้ปุ๋ยทุเรียนเล็กช่วงไหนนะครับ ถึงจะเหมาะสม นะครับก็เป็นทุเรียนต้นคู่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องดูได้ ดูการคลุมนะครับเราปล่อยโล่ง โล่งข้างล่างนะครับเพื่อที่จะให้ลมผ่าน นะครับ แต่ก็จะพาพี่น้องไปดูการใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ครับอันนี้ข้างหน้านะครับ คือคลุมลักษณะจั่ว เพื่อให้ส่วนหนึ่งนั้นเขาได้โอกาสรับแสงแดดเต็มที่นะครับ อีกส่วนหนึ่งเขาก็อยู่ในร่มนะครับเพื่อให้ธรรมชาติปรับสภาพ นะครับนอกจากนี้ก็ดูการใส่ปุ๋ยนะครับ อันนี้มีแต่รากรากยางทั้งนั้นเลยนะครับเน่าสลาย นี่แหละครับ เป็นรากยางที่เอามาจาก ฟางก้อนนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยหนึ่งกำมือนะครับพี่น้องอย่าไปใส่เยอะ นะครับใส่เพื่อกระตุ้น ให้เขานะครับอันนี้ปลูกได้ประมาณ เข้าเดือนที่สองนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขาบ้าง นะครับพี่น้อง ก็เป็นทุเรียน บ้านนะครับปลูกต้นคู่ สำหรับเสริมรากนะครับทุเรียนคู่นี้ นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะดำ ลำต้นดำก็เนื่องจากว่าน้ำนะครับเป็นกับน้ำ นี่นะครับพี่น้องดูการใส่ปุ๋ย นะครับ ใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้า หรือสูตรสิบแปด สิบแปด สิบแปดเอาแบบเข้มข้นเลย นะครับ ก็การใส่ปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับพี่น้อง พืชทุกชนิดก็ต้องการปุ๋ย แล้วก็อย่าลืมด้วยนะครับปลูกก็ลองใส่เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะครับ พืชทุกชนิดต้องการปุ๋ยนะครับเพื่อที่จะ ไปหล่อเลี้ยงนะครับ แต่ปุ๋ย สำหรับพืชที่จะเอาไปหล่อเลี้ยงก็ต้องอาศัยน้ำนะครับเป็นสื่อ อาศัยน้ำเป็นตัวทำให้ปุ๋ยละลายนะครับ ปุ๋ยถึงเอาจะ ต้นทุเรียนถึงเอาปุ๋ยไป หล่อเลี้ยงได้นะครับเพราะฉะนั้นน้ำนี่สำคัญมาก ก็หลายๆต้นทำแบบนี้นะครับ ก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับ อันนี้เล็กกว่าเพื่อนเลย ปลูกในสวนยาง นี่แหละครับ ทุเรียนต้นคู่ปลูกในสวนยางนะครับ ก็ทุเรียนเล็กปลูกในสวนยางนะครับ พี่น้องดูได้นะครับ การให้ปุ๋ยทุเรียนเล็ก ก็ให้ช่วงไหนก็ได้นะครับ ตามความเหมาะสม แต่อย่าให้ทุกเดือนนะครับ สามสี่เดือนให้ครั้งหนึ่ง แล้วก็อย่าลืมคลุมดินให้เขาด้วยนะครับ ต้นนี้ไม่ใช่ว่าไม่คลุมนะครับ จะมีราก รากของยางพาราเต็มไปหมดนะครับ พี่น้องนี่นะครับ เราคลุมด้วยหญ้ารากยางพารา นี่นะครับ รากยางพารา แล้วสงสัยว่ารากยางพาราเอามาจากไหนเดี๋ยวผมพาไปดูชัดๆเลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้องรากยางพาราทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เป็นฟางก้อนนะครับ ฟางก้อนเราเอามาไว้ตรงนี้หลายปีแล้วนะครับ มันก็ย่อยสลายเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยหมดแล้วนะครับ แล้วก็รากยางพาราก็โผล่มาเพื่อที่จะ เอาอาหารไปหล่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบ นะครับ โดยรากฝอยนะครับ ไม่รู้ว่ารากต้นไหนบ้างเพราะว่ามันอยู่ในสวนยางนี่นะครับ เป็นรากทั้งนั้นนะครับ เอาไปใส่ต้นทุเรียน นะครับ คลุมได้นะครับ นี่แหละครับ คลุมโดยราก รากยางพารารากฝอยล้วนๆเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็จากเว็บไซต์สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรก็จะเสนอพี่น้องที่ติดตามนะครับ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ